สวัสดีค่ะ Condo Station นะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Elio Del Moss นะคะ ที่ตั้งอยู่ที่พหลโยธิน 34 หรือซอยเสนานิคม 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคอนโดสุดหรูนะคะที่มาในคอนเซปต์ Urban Moss นะคะที่ที่ธรรมชาติโอบล้อมคุณทำไมต้องเป็นมอสน่ะล่ะคะ เพราะว่ามอสเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะ แล้วก็ความมีชีวิตชีวานะคะท่ามกลางธรรมชาติที่รื่นรมย์อุดมสมบูรณ์แบบนี้ พูดง่ายๆก็คือนะคะ Elio Del Moss ของเราเป็นโอเอซิสที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพนั่นเองค่ะ ความโดดเด่นของ Elio Del Moss นะคะคือการออกแบบและตกแต่งพื้นที่ส่วนกลาง แบบจัดหนักจัดเต็มไม่ซ้ำใครเลยค่ะ โดยเฉพาะสระว่ายน้ำนะคะที่มีอยู่2สระอยู่ตรงกลางเลยนะคะล้อมรอบไปด้วยพื้นที่พักอาศัยทำให้ทุกท่านสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้แบบหลากหลายมุมมองเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่แบบเราๆนะคะ ทางโครงการเขามี fitness center รวมไปถึง rock climbing fitness นะคะหน้าผาจำลองไว้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทายอีกด้วยค่ะ Elio Del Moss นะคะเป็นคอนโด low rise 8 ชั้น 8 อาคาร มีพื้นที่ด้วยกัน 13 ไร่ค่ะจำนวนยูนิตนะคะมีทั้งสิ้น 1,544 ยูนิตนะคะ ซึ่งแบ่ง 2 ยูนิตสำหรับร้านค้า แล้วก็มีในส่วนของพื้นที่ส่วนกลาง รวมไปถึงสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางคอนโดนะคะ รวมพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ 3 ไร่ด้วยกันค่ะ และที่สำคัญทางโครงการเขามีอาคารจอดรถนะคะสำหรับไว้จอดรถอย่างเดียวเลย 1 อาคารเต็ม ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็ประมาณ 40% ค่ะ อันนี้ยังไม่รวมแบบว่าเรามาจอดรถซ้อนคันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่า บอกก่อนเลยว่ามี 3 ห้อง 3 ขนาดเอาไว้ให้คุณลูกค้าเลือกสรรอีกด้วย ถูกอกถูกใจห้องไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ห้องแรกดีกว่า ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะคะ ซึ่งมีขนาดภายในห้อง 24.5 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของพื้นที่ภายในนะคะ เป็น area living แบบเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลย แบบนี้นะคะ มีในส่วนของทางห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่น อยู่ในสัดส่วนเดียวกันนั่นเองค่ะ เหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการอยู่คนเดียว โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษานะคะ อย่างเช่น นิสิตม.เกษตร รวมไปถึงศรีปทุมนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังตามหาคอนโดที่อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยนะคะ บอกเลยห้องนี้ตอบโจทย์คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ ถัดมาในส่วนของทางห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะเขามีทางโครงการเนี่ยเขามีตัวผนังกั้นนะคะ ที่กั้นระหว่างนี่เลย ทางห้องครัวแบบนี้ นะคะและทางด้านซ้ายมือของดิฉันแบบนี้นะคะก็จะมีในส่วนของห้องน้ำที่ถูกแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันระหว่างแห้งและเปียกอยู่ภายในสะดวกสบายนะคะใช้งานง่ายอย่างแน่นอนค่ะและในส่วนของทางเฟอร์นิเจอร์นะคะที่ทางโครงการมีให้ก็จะมี shelf นะคะไว้วางไมโครเวฟแบบนี้รวมไปถึงนะคะเคาน์เตอร์ sink ไว้ล้างจานและที่สำคัญนี่มีที่เก็บของแบบนี้ด้วยนะคะแบบนี้เลย บอกเลยว่าเก็บของได้จุใจจริงๆค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะรวมไปถึงนี่ด้วยนะคะสาวๆถูกใจแน่นอนตู้เสื้อผ้าที่มาพร้อมกับกระจกแบบนี้เดี๋ยวลองดูด้านในโอ้โห ใส่ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ทางด้านหน้ากันดีกว่าชั้นวางทีวีแบบนี้ทางโครงการเขาก็มีให้เช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงแอร์และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยชอบมากๆตัวนี้นะคะ sofa bed ของเราแบบนี้นั่นเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะคะทางโครงการเขาแถมให้หมดเลยตั้งแต่ขนาดใช้นะคะห้องสตูดิโอของเรานะคะรวมไปถึงอีก2ห้องที่เหลือด้วยเนาะอยากรู้แล้วสิว่าอีก2ห้องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะตามมาได้เลยและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้อง One Bedroom ค่ะซึ่งห้องนี้มีขนาดกว้าง 30.5 ตารางเมตรนะคะแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัวนั่นเองค่ะมาที่ส่วนแรกที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะเป็นส่วนของทางห้องนั่งเล่นก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะคะเป็น sofa bed แบบนี้รวมไปถึงแอร์ด้วยนะคะถัดมาไปดูกันดีกว่าในส่วนของทางห้องครัวนะคะเขามีขนาดที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะและจะเพิ่มโต๊ะกินข้าวมาให้ด้วยค่ะในส่วนของทางเฟอร์นิเจอร์นะคะก็มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ นะมีในส่วนของทาง shelf ด้านบนแล้วก็เคาน์เตอร์ด้านล่างนะคะมีที่เก็บของแบบนี้นั่นเองค่ะ และส่วนของทางระเบียงเขาติดกับตัวระเบียงด้วยมีไว้ระบายอากาศนะคะเวลาทำอาหารแบบนี้นั่นเองค่ะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยและไม่ต้องกังวลไปนะคะสำหรับใครที่บอกว่าทำอาหารแล้วจะมีกลิ่นรบกวนในส่วนของห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นหรือเปล่า ทางโครงการเขามีกระจกนะคะเอาไว้ปิดกั้นกลิ่นให้ระบายออกมาแบบนี้เรียกได้ว่าสะดวกสบายจริงๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาในส่วนของห้องนอนกันต่อเลยดีกว่าภายในห้องนอนนะคะบอกเลยว่ามีขนาดห้องที่กว้างมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบที่บอกไปเลยนะคะตู้เสื้อผ้านะคะโต๊ะเครื่องแป้ง และภายในห้อง one bedroom ของเราเขามีแอร์เพิ่มให้อีกหนึ่งตัวด้วยค่ะ ในส่วนของทางห้องน้ำนะคะเขาก็มีแบ่งแยกแบบ2ส่วนชัดเจนเลยโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งแบบนี้นะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคือห้อง one bedroom ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้อง one bedroom plus นั่นเองนะอยากรู้ว่าเพิ่มขึ้นนะคะ plus กว่ายังไงมากกว่ายังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้อง One Bedroom Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในห้องนะคะมีขนาดกว้าง 34.5 จนถึง 43.5 ตารางเมตรค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบห้องที่มีขนาดกว้างนะคะ จะอยู่คนเดียวอยู่เป็นคู่หรืออยู่กันเป็นครอบครัวขนาดเล็กก็ได้ค่ะ ซึ่งเขาจัดแบ่งโซนไว้ที่เป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ โซนนี้นะคะที่ฉันยืนอยู่เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ที่จะมาพร้อมกับโต๊ะกินข้าวนะคะ เพิ่มขึ้นแบบนี้ ต่อมานะคะ ภายในส่วนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นในส่วนของห้องครัวมีขนาดกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัด ต่อมานะคะในส่วนของทางห้องนอนเดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยค่ะ ทางห้องนอนนะคะก็มีขนาดกว้างมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง รวมไปถึงแอร์แบบนี้นะคะ ด้านบนที่ทางโครงการเขาก็ติดตั้งให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และที่เพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับห้อง One Bedroom Plus ก็คือห้องอเนกประสงค์ห้องนี้นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าสามารถ create ตามไลฟ์สไตล์ได้เลย อยากจะให้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องอ่านหนังสือหรือจะเป็นห้องนอนก็สามารถ create ได้เลยนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับห้อง 3 ห้อง 3 ขนาดนะคะ ที่เราพาชมกันในวันนี้มาพร้อมกับ Fully Furniture ค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยสำหรับใครชื่นชอบห้องไหนนะคะ สามารถเข้ามาชมเพิ่มเติมได้ภายในโครงการนั่นเองค่ะ ทางด้าน Facility นะคะภายในโครงการก็มีอย่างครบครันเลยค่ะ ตั้งแต่ห้องล็อบบี้นะคะ ห้อง mailbox สวนหย่อมขนาดใหญ่ค่ะ ห้องฟิตเนสนะคะ ห้องซาวน่า steam ค่ะ รวมไปถึงมีพื้นที่ Co-working Space นะคะ แล้วก็ Co-studying Area อีกด้วยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ เรายังมีในส่วนของห้องซักผ้า ห้องอ่านหนังสือ รวมไปถึงสระว่ายน้ำ Full Access อีกด้วยค่ะ และทุกๆ ยูนิตที่ติดสระว่ายน้ำด้านล่างนะคะ สามารถเดินออกมาถึงสระว่ายน้ำได้เลยอย่างสะดวกสบายค่ะ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆโครงการกันดีกว่าค่ะ ซึ่งทำเลตรงนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นทำเลที่มีศักยภาพมากๆ อีกที่หนึ่งภายในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน มหาวิทยาลัยนะคะ แหล่งช้อปปิ้ง ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล ร้านอาหาร เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการของไลฟ์สไตล์ทุกคนเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราเซ็นทรัลลาดพร้าว เมเจอร์รัชโยธิน ยูเนียนมอลล์ค่ะ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โรงเรียนสารวิทยา โรงเรียนหอวัง โรงพยาบาลเปาโลเกษตร และโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีเส้นทางที่สะดวกสบาย สามารถลัดเลาะเข้าถนนเส้นหลักได้หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ทั้งถนนพหลโยธิน ถนนประเสริฐมนูญกิจ ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ และถนนลาดพร้าววังหิน ถนนโชคชัย 4 ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ระหว่าง BTS เสนานิคม และ BTS แยกเกษตร จากทั้ง 2 สถานีนี้นะคะ ระยะทางเพียง 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และทางโครงการยังมี shuttle bus นะคะ รับส่งระหว่างโครงการ จนถึงหน้าปากซอยพหลโยธิน 34 เลยค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะจะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียว ทางขึ้นสถานีเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าปากซอยทำให้การเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยนะคะ แล้วก็เหมาะกับการลงทุนปล่อยเช่ามากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขามาในราคาเพียงล้านกลางๆ เท่านั้นที่เพียบพร้อมไปด้วยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งภายในโครงการรวมไปถึงบริเวณรอบนอกโครงการอีกด้วยค่ะ พูดถึงการลงทุนนะคะ เป็นทำเลที่มีการพัฒนาสูงในทุกๆ ด้านเลย เป็นทำเลน้องใหม่มาแรงนะคะ ที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ แถมในอนาคตนะคะจะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวผ่าน ซึ่งสายสีเขียวส่วนต่อขยายนี้เป็นสายที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครอีกด้วยค่ะ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อรายละเอียดทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ Elio Del Moss นะคะพหลโยธิน 34 ทำเลดีๆ ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ ในครั้งหน้าคอนโดสเตชันของเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ดิฉันแอปเปิลขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ